สำหรับวิดีโอนี้จะเป็นการอธิบายนะครับเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้วิธีการของ Conjugate Beam นะในการที่จะวิเคราะห์หาการเสียรูปของโครงสร้างที่ยังคงเน้นคานอยู่นะครับ วิธีการนี้ใช้ได้ในกรณีที่เป็น โครงสร้างรับ bending เท่านั้นนะครับ Conjugate Beam เนี่ย วิธีการของมันเนี่ยคือ ถ้าเกิดเราอยากจะหาการเสียรูปของคาน จริงๆ อะไรก็แล้วแต่นะครับ โครงสร้างจะเป็นยังไงก็ได้เนี่ย หลักการของ Conjugate Beam คือจะไปสร้างคานอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีการ ใส่แรงกระทำกับคานตัวใหม่นี้ที่เราเรียกว่า conjugate เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็จะไปวิเคราะห์หาแรงภายในของไอ้คาน conjugate ตัวนี้นะครับ ซึ่งไอ้แรงภายในที่ได้มันเนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กันกับ ตัวการเสียรูปที่เกิดขึ้นบนคานจริงๆ คราวนี้ หลักในการ คิดเนี่ยนะครับ เรามาดูที่ตัวคานจริงกันก่อนนะ คานจริงเนี่ยเรารู้ว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงของแรงเฉือนเนี่ยมันคือเท่ากับแรงกระจายแบบภายนอกนะครับ ในขณะที่อัตราการเปลี่ยนแปลงของโมเมนต์ดัดเนี่ยมันเท่ากับแรงเฉือนที่เกิดขึ้นที่ตำแหน่งต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเขียนใหม่ก็ differentiate ครั้งที่ 2 ของโมเมนต์ดัดก็ต้องเท่ากับแรงภายนอกนะครับ คราวนี้ในส่วนของทฤษฎีของคานที่เราดูกันมาเนี่ยก็ มันจะเชื่อมโยงการเสียรูปกับแรงภายใน ซึ่ง d theta by dx คือ m ส่วน ei ใช่ไหมครับ แล้วก็ differentiate ครั้งที่ 2 ของ deflection เนี่ยก็เท่ากับ m ส่วนด้วย ei คราวนี้หลักการก็คือว่าถ้าเป็น conjugate beam เนี่ยนะครับ conjugate beam ก็จะเป็นคาน ตัวใหม่ตัวหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามันสร้างไอ้คานตัวใหม่ตัวนี้ยังไงนะครับ แต่คานตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยนะ จะเอา m ส่วนด้วย ei ที่วิเคราะห์ได้จากคานจริงๆ ที่เราต้องการหาการเสียรูปเนี่ย เอามาเป็นแรงกระทำฉะนั้นถ้าเกิดว่า bending moment มีค่าเป็นบวกเนี่ยนะครับ ลักษณะของแรงที่กระทำบนคาน conjugate เนี่ย ก็จะมีลูกศร ทิศทางชี้ขึ้นอย่างที่เห็นในรูปฝั่งขวามือ คราวนี้ตัว ทฤษฎีการของ conjugate beam เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ พอมันมีแรงกระทำปั๊บมันก็จะเกิดแรงภายใน ซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อให้มันต่างกันกับคานจริงเนี่ยนะครับ ผมใช้ v dash กับ m dash ซึ่ง v dash เนี่ยบอกเป็นแรงเฉือนบนคาน conjugate ในขณะที่ m dash เนี่ยมันเป็นโมเมนต์ดัดบนคาน conjugate นะครับ ฉะนั้นถ้าเรามองโดยใช้หลักของสมดุลเนี่ย แน่นอนว่าความสัมพันธ์ระหว่างแรงเฉือนกับแรงภายนอกมันย่อมไม่ต่างจากคานจริงๆนะนั่นหมายความว่า dv by dx นะครับแต่ในที่นี้เนี่ยเขียนให้มันเป็นกรณีเฉพาะของคาน conjugate ก็คือ dv dash by dx เนี่ย มันจะต้องเท่ากันกับ ลบขนาดของแรงภายนอกที่กระทำใช่ไหมครับ ถ้าแรงภายนอกตรงนั้นชี้ลงอันนี้คือ อ้างอิงจากรูปด้านซ้ายมือนะครับ แต่คราวนี้แรงที่กระทำบนคาน conjugate เนี่ยเราจะเห็นว่า ถ้ามันเป็นบวกเนี่ยแรงมันจะชี้ขึ้น นะครับเพราะมันก็ตรงกันข้าม นั้น dv by dx ในที่นี้เนี่ย dv dash by dx ในที่นี้เนี่ย มันก็จะเท่ากับแรง ซึ่งแรงที่กระทำบนคาน conjugate เนี่ยเราบอกให้มันเท่ากับ m ส่วนด้วย ei นะงั้นเช่นเดียวกันในกรณีของ moment ดัด differentiate ครั้งที่ 2 ของ moment ดัดก็คือ m dash เนี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับแรงเหมือนกันนะซึ่งก็จะเป็น m ส่วนด้วย ei นะ คราวนี้ ถ้าเราดูความสัมพันธ์ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันไปตรงกันกับไอทฤษฎีของคานจริงใช่ไหมครับ ที่บอกว่า d theta by dx เท่ากับ m ส่วนด้วย ei จริงๆ ฟอร์มสมการเหมือนกันเลย d theta by dx เท่ากับ m ส่วนด้วย ei ในกรณีของคาน conjugate ก็บอกว่า dv dash by dx เท่ากับ m ส่วนด้วย ei แสดงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าผม เอาคาน conjugate มาใช้ แล้วผมหา v dash บนคาน conjugate ได้ มันก็เท่ากันกับ theta บนคานจริงๆนะถ้าหา v dash ที่ตำแหน่งตรงไหนได้บนคาน conjugate ก็จะได้ theta บนคานจริงที่ตำแหน่งนั้น และก็เช่นเดียวกันกับกรณีของ m dash นะ ถ้าหา m dash บนคาน conjugate ได้ ก็จะรู้นะการแอ่นตัวบนคานจริง คราวนี้ในการที่จะหา v dash กับ m dash บนคาน conjugate เนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่ต้องใช้ความรู้อะไรพิเศษนะครับ ก็คือ ใช้ความรู้เรื่องสมดุล นะใช้วิธีการของรูปตัดเหมือนที่เราวิเคราะห์โครงสร้างธรรมดาเลยเนี่ยครับ ก็มาตัดนะมาวิเคราะห์หา reaction มาตัด section หาดูว่าแล้ว v dash m dash ณตำแหน่งที่เราต้องการจะหาการเสียรูปเนี่ยนะครับ มันเป็นเท่าไหร่ คราวนี้ ก่อนที่เราจะสามารถมา คำนวณหา v dash หา m dash ได้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเราต้องไปเปลี่ยน โครงสร้างก่อน เพราะจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมหลักการมันดูเหมือนง่ายๆจังอยู่ดีๆก็ไปเอาคานใหม่มาอยู่ดีก็เอา m ส่วนด้วย i มาทำเป็นแรง นะครับ จริงๆแล้ว มันไม่ใช่แค่เอา m ส่วนด้วย i มาทำเป็นแรงแล้วจะใช้ได้เลยนะครับ มันต้องมีวิธีในการเปลี่ยนโครงสร้าง จากโครงสร้างจริงให้กลายเป็นโครงสร้าง conjugate ก่อนด้วย โดยอาศัยไอ้ความสัมพันธ์ที่เราเชื่อมโยงกันเมื่อกี้ครับ ที่บอกว่า theta หรือ slope บนคานจริงเนี่ยไม่ต้องเท่ากับแรงเฉือนบนคาน conjugate นะ แล้วก็การแอ่นตัวบนคานจริงจะต้องเท่ากับโมเมนต์ดัดบนคาน conjugate นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องหาวิธีในการที่จะเชื่อมโยงนะครับไอ้สองส่วนนี้เข้าด้วยกัน คราวนี้ส่วนใหญ่ประเด็นของการเชื่อมโยงมันจะไปอยู่ที่ จุดรองรับกับจุดต่อครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วไอ้จุดรองรับแต่ละแบบ นะ จุดต่อแต่ละแบบเนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนจากคานจริง ไปเป็นคาน conjugate เนี่ย มันจะเปลี่ยนยังไง งั้นสำหรับรูปด้านซ้ายมือเนี่ยผมเขียนรูปของ support หรือจุดต่อก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับคานจริง นะครับ เราดูกันทีละกลุ่มแล้วกันนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยเป็น support นะเอา support ก่อน support บนโครงสร้างจริง ที่เป็น hinge หรือ roller เพียงแต่มีเงื่อนไขว่า hinge หรือ roller ตัวเนี้ย ต้องอยู่ที่ขอบของโครงสร้างไม่ใช่อยู่ที่ตรงกลางนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ระหว่าง อันนี้คือต้องอยู่ที่ขอบของชิ้นส่วนเลย นะไอ้ด้านขวาของชิ้นส่วนนี้ผมไม่ได้เขียนต่อเพราะว่ามันจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่เงื่อนไขสำคัญของเราคือเรากำลังพิจารณา support ที่อยู่ที่ขอบของโครงสร้างแบบนี้นะถ้าเป็น hinge กับเป็น roller เนี่ยเราจะเปลี่ยนไปเป็นคาน conjugate ยังไง คราวนี้หลักในการเปลี่ยนเนี่ยเราก็เพียงอาศัย เงื่อนไขให้มันสอดคล้องกัน เพราะเมื่อกี้เนี่ยบนคานจริงเนี่ยซีต้าบนคานจริง มันคือแรงเฉือนบนคาน conjugate ใช่ไหมครับ ในขณะที่การโก่งตัวบนคานจริง มันคือนะโมเมนต์ดัดบนคาน conjugate เพราะฉะนั้น ผมก็มาดูเงื่อนไขตัวนี้ก่อนบนคานจริงว่าเงื่อนไขตัวนี้คืออะไร บนคานจริงถ้า ขอบของมันเป็น support แบบ roller หรือเป็น hinge เนี่ย แสดงว่าเรากำลังบอกว่าที่เนี่ยสามารถ หมุนได้นะ หมุนได้ก็แสดงว่ามีซีต้าเป็นเท่าไหร่ก็ได้ ถูกไหมครับ แต่เงื่อนไขที่บังคับก็คือว่า พอมันมี support รองรับอย่างนี้เนี่ยการโก่งตัวเนี่ยเกิดไม่ได้นะ ไม่มี deflection เพราะฉะนั้นเดลต้าเป็น0อันนี้เรารู้แล้วเงื่อนไขของคานจริงเป็นแบบนี้ ฉะนั้นเวลาเราจะไปสร้างคาน conjugate เนี่ยเราก็ต้องทำให้คาน conjugate เนี่ยมี support ที่สอดคล้องกับเงื่อนไขที่เราได้มานี้ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขที่เราได้มานี้เนี่ยไอซีต้าบนคานจริงเนี่ย เวลาเราพูดถึงบนคาน conjugate เนี่ย มันไม่ใช่ซีต้า นะแต่มันเป็น v dash คือแรงเฉือนบนคาน conjugate แล้วก็ deflection บนคานจริงเนี่ยเดลต้าเนี่ยเวลาพูดถึงบนคาน conjugate เนี่ยมันก็ไม่ใช่เดลต้าจริง แต่มันเป็น m dash งั้นจากตรงนี้แสดงว่า ถ้าซีต้าเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะเดลต้าเท่ากับ0เนี่ย บนคาน conjugate แรงเฉือนก็เป็นเท่าไหร่ก็ได้ คือรองรับแรงเฉือนได้ ในขณะที่ เดลต้าเท่ากับ0นั่นก็หมายความว่าโมเมนต์ดัดต้องเป็น0นะ โมเมนต์ดัดต้องเป็น0ก็หมายความว่าตรงนั้นต้องหมุนได้อิสระ งั้นลักษณะของจุดรองรับที่จะสอดคล้องกับเงื่อนไขนี้ให้มันสอดคล้องกันได้เนี่ย มันก็จะเป็นจุดรองรับแบบเดิมนะครับ ก็หมายความว่าก็จะเป็น roller หรือเป็น hinge เหมือนเดิม เพราะว่า roller เนี่ยบอกยอมให้หมุนได้เพราะฉะนั้นโมเมนต์ไม่มีนะครับ แต่ว่ามันไม่ยอมให้ชิ้นส่วนนี้ขาดจากกันได้ แสดงว่าต้องมีแรงเฉือนเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้รู้ละนี่คือกลุ่มที่ 1 เราสามารถที่จะเปลี่ยนโครงสร้างจริงให้กลายเป็นโครงสร้าง conjugate ได้ถ้ามี support แบบนี้ คราวนี้กลุ่มที่ 2 ก็คือ นะอย่างในกรณีที่ถ้าคานจริง จุดรองรับเป็นจุดรองรับแบบยึดแน่นล่ะหรือเป็น fixed support ล่ะ นะ เงื่อนไขของ คานจริงที่มีจุดรองรับเป็น fixed support เนี่ย เรารู้ว่า fixed support เราไม่ยอมให้หมุน นะเพราะฉะนั้น theta ต้องเป็น0แล้วก็ fixed support เนี่ยเราไม่ยอมให้เกิดการโก่งตัวเพราะฉะนั้นแสดงว่าเดลต้าก็ต้องเป็น0คราวนี้พอเราจะไปเขียนคาน conjugate เนี่ยก็ต้องทำให้เงื่อนไขของคาน conjugate มันสอดคล้องกันใช่ไหมครับ theta นะสอดคล้องกับ v dash theta เป็น0ในกรณีนี้ v dash ก็ต้องเป็น0นะเดลต้าสอดคล้องกันกับ m dash ในกรณีนี้ถ้าเดลต้าเท่ากับ0 m dash ก็ต้องเท่ากับ0เพราะฉะนั้น เงื่อนไขสำหรับคาน conjugate ที่จะทำให้ทั้ง v เป็น0ทั้ง m เป็น0ได้ก็หมายความว่า จุดนั้นจะต้องเป็นปลายอิสระ นะของโครงสร้าง นะเพราะว่าตำแหน่งที่เป็นปลายอิสระก็จะไม่มีแรงเฉือนใช่ไหมครับตำแหน่งที่เป็นปลายอิสระก็จะไม่มีโมเมนต์เช่นเดียวกัน งั้นเราได้แล้วอันนี้คือรูปแบบที่2นะครับถ้า โครงสร้างจริงเป็น Fixed Support ยึดแน่นเวลาเปลี่ยนไปเป็นโครงสร้าง Conjugate ตำแหน่งนั้นจะถูกเปลี่ยนไปเป็น ปลายอิสระ และถ้าเกิดว่าโครงสร้างจริงนะครับมีปลายอิสระเป็นปลายที่ยื่นออกไปลอยในอากาศ เราจะเปลี่ยนไปเป็นโครงสร้าง conjugate เราจะเปลี่ยนยังไงงั้นก็เหมือนเดิมครับกลับมาดูเงื่อนไขของ คานจริง พอมันเป็นปลายอิสระก็แสดงว่าจริงๆแล้วปลายตัวนี้เนี่ยมันจะแอนยังไงก็ได้จะมีความชันเท่าไหร่ก็ได้ถูกไหมครับซีต้าเป็นอะไรก็ได้เดลต้าเป็นอะไรก็ได้ ฉะนั้นพอไปดูในกรณีของโครงสร้างที่เป็นคาน conjugate เนี่ยแสดงว่า V หรือแรงเฉือนเนี่ยก็ต้องรองรับแรงเฉือนได้มีค่าเท่าไหร่ก็ได้ M ก็ต้องรองรับได้เช่นเดียวกันมีค่าเท่าไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้น ลักษณะของ support ที่จะรองรับแรงเฉือนได้ พร้อมทั้งรองรับโมเมนต์ได้ด้วยเนี่ย มันก็เลยจะกลายเป็น support ลักษณะของ support แบบยึดแน่นนะหรือ fixed support นั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเปลี่ยนกลับกันนะครับถ้าโครงสร้างจริงเป็น fixed support เปลี่ยนไปเป็น conjugate ก็จะกลายเป็น free ถ้าโครงสร้างจริงเป็น free เปลี่ยนไปเป็น conjugate beam ก็จะเปลี่ยนไปเป็น fixed support นะอันนี้คือกลุ่มที่ 2 กลุ่มแบบเดียวกัน สุดท้ายก็จะเป็นในกลุ่มของ โครงสร้างที่ มี support ภายใน support ภายในก็หมายความว่าเป็น internal roller หรือเป็น internal hinge ก็แล้วแต่นะครับคือมีชิ้นส่วนอยู่ 2 ด้านใช่ไหมครับ support ลักษณะนี้เนี่ยถ้าเราเขียน elastic curve ของมันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าณตำแหน่งที่เป็น support เนี่ยเงื่อนไขสำคัญก็คือว่า การโก่งตัวเนี่ย ไม่มี นะไม่มีเดลต้า นะครับ แต่ จุดรองรับแบบนี้เนี่ยเรายอมให้มันหมุนได้ เรายอมให้มันหมุนได้ก็หมายความว่าเรายอมให้มัน theta มันมีค่าได้เห็นไหมครับ อันนี้คือเงื่อนไขของโครงสร้างจริง คราวนี้พอเราเปลี่ยนไปเป็นโครงสร้างแบบ โครงสร้างคาน conjugate ปุ๊บเนี่ย แสดงว่า ตำแหน่งนี้บนโครงสร้าง conjugate เนี่ย ค่าแรงเฉือน v dash ก็จะต้องเป็นเท่าไหร่ก็ได้ คือความหมายคือรองรับแรงเฉือนได้ ในขณะที่ m dash นะจะต้องเป็น0เพราะ m dash มันคู่กับเดลต้าใช่ไหมครับฉะนั้นโมเมนต์เป็น0ก็แสดงว่าจุดนี้ไม่ส่งผ่านโมเมนต์ ฉะนั้น จุดหรือลักษณะ ของตำแหน่งนี้นะครับที่จะส่งผ่านแรงเฉือนแต่ไม่ส่งผ่านโมเมนต์ก็หมายความว่ามันจะต้องกลายไปเป็น internal hinge คือจากเดิมที่บอกเป็นชิ้นเดียวกันแล้วมี roller รองรับเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแยกเป็นคนละชิ้น ไม่มี support ละไม่มี support roller ละแต่จะต้องมี hinge อยู่ตรงกลาง เพื่อที่ว่า มันจะสามารถส่งผ่านแรงเฉือนได้ แต่ไม่ส่งผ่านโมเมนต์ไปยังอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้คือ ลักษณะของการเปลี่ยนในกรณีที่ มีจุดรองรับภายในนะเป็น roller หรือจะเป็น hinge ก็แล้วแต่ อันนี้ก็คงเป็นกรณีสุดท้ายนะครับ ในกรณีที่แล้วถ้าเกิดโครงสร้างเรามี internal hinge ล่ะ ก็คือเป็นชิ้นส่วน 2 ชิ้นประกอบเข้าด้วยกันด้วย hinge เนี่ย เราจะเปลี่ยนมาเป็นโครงสร้าง conjugate ยังไง นะ ถ้าเราดูเงื่อนไขของโครงสร้างนะครับจริงนะครับ ที่ตำแหน่งนี้เนี่ย เราก็พบว่าที่ตำแหน่งนี้เนี่ย theta เนี่ย มันเป็นเท่าไหร่ก็ได้ถูกไหมครับ จริงๆแล้ว 2 ชิ้นซ้ายขวาเนี่ยจริงๆ สามารถที่จะหมุนอิสระต่อกันได้ด้วยนะครับ แล้วเนื่องจากว่ามันเป็น internal hinge ไม่ได้มีอะไรมารองรับมันเนี่ย จริงๆ แล้วการโก่งตัวหรือการเคลื่อนตัวในแนวดิ่งของตำแหน่ง internal hinge เนี่ย จริงๆ มันก็เป็นเท่าไหร่ก็ได้นะเพราะฉะนั้นพอเราทำให้มันกลายเป็นเงื่อนไขของคาน conjugate ก็แสดงว่าณตำแหน่งนี้จะต้องรับทั้งแรงเฉือนได้ จะต้องรับทั้งโมเมนต์ดัดได้ เพราะฉะนั้นการจะรับทั้งแรงเฉือนได้ จะรับทั้งโมเมนต์ดัดได้เนี่ย ไอ้ตำแหน่งตัวนี้บนคาน conjugate เนี่ย ก็เลยจะกลายเป็น internal roller นะ คำว่า internal roller นี่หมายความว่าจาก 2 ชิ้นจะกลายไปเป็นชิ้นเดียวกันนะ แล้วก็จะมี roller เพิ่มขึ้นมานะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันว่าถ้าเราจะ แปลงโครงสร้างจริงให้กลายเป็นโครงสร้าง conjugate beam เนี่ยนะครับแบบต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไง อย่างกรณีที่1เนี่ยบอกว่าขอบซ้ายขวาเป็น roller ใช่ไหมครับงั้นถ้า roller อยู่ขอบนอกสุดกับขอบนอกสุดเนี่ยมันไม่เปลี่ยนแปลงงั้น conjugate beam หน้าตาเหมือนเดิม ในขณะที่ถ้าเป็น cantilever beam ฝั่งซ้ายเป็น fix ก็ต้องถูกเปลี่ยนเป็น free นะครับ ฝั่งขวาเป็น free ก็ต้องถูกเปลี่ยนไปเป็น fix ในกรณีอันที่3เนี่ยฝั่งซ้ายนะครับเป็น fix ฉะนั้นขอบซ้ายตัวนี้จะต้องถูกเปลี่ยนไปเป็น free ขอบขวาเป็น roller นะไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ ในขณะที่บริเวณกลางๆเนี่ยซึ่งมันมี internal hinge อยู่เนี่ยไอ้นี่ก็ต้องถูกเปลี่ยนไปเป็นชิ้นส่วนกลายไปเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เพิ่ม internal roller เข้ามา อันสุดท้ายนะครับซ้ายมือบอกว่าเป็น fix นะก็เปลี่ยนไปเป็น free ใช่ไหมครับ ขวามือเป็น free ก็เปลี่ยนไปเป็น fix นะ support roller ด้านขวามือนะครับก็เปลี่ยนไปเป็น internal hinge internal hinge ด้านซ้ายก็ถูกเปลี่ยนไปเป็น internal roller นะอันนี้คือ หลัก หรือวิธีนะครับในการที่เราจะเปลี่ยน นะคราวนี้หลายคนอาจจะมีความสับสนนะครับ พอเปลี่ยนมาเป็น conjugate beam แล้วอาจจะเห็นว่าเอ้ยบางรูปมันดูไม่น่าจะมีเสถียรภาพเลย ในกรณีของ conjugate beam เนี่ยนะครับเวลาเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนเป็น conjugate beam แล้วเนี่ยเราไม่สนใจเสถียรภาพของมันนะครับ เพราะว่า conjugate beam เนี่ย ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้มีความหมายใด ๆ กับโครงสร้างจริง นะมันเป็นแค่เครื่องมือที่เราใช้นะครับในการที่จะไปหาการโก่งตัวของโครงสร้างจริงเท่านั้น อันนี้มันไม่ต้องไปนั่งสนใจว่ามันจะเป็น determinate ไหมมันจะมีเสถียรภาพไหมนะตัดความกังวลในส่วนนี้ออกไปได้ เสถียรภาพหรือไม่มีเสถียรภาพเนี่ยเราดูกับโครงสร้างจริง determinate หรือ indeterminate เราก็ดูกับเฉพาะโครงสร้างจริงเท่านั้นนะครับ คราวนี้ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยวิธีการในการวิเคราะห์เนี่ยลำดับขั้นในการวิเคราะห์มันก็ ตอนนี้มันจะเริ่มเป็นแบบแผนชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ จะต่างจากวิธีการของ moment area นะ ขั้นตอนของการวิเคราะห์เนี่ยถ้าเรามองในภาพรวมก็จะเห็นว่าอันที่1เนี่ยนะครับ คงหนีไม่พ้นเราคงต้องวิเคราะห์โครงสร้างจริงนะครับว่ามันมีแรงภายในเกิดขึ้นเท่าไหร่ยังไงบ้าง นะเพราะเราต้องการที่จะเอา แรงภายในหรือ bending moment ตัวนี้เนี่ย เอาไปเป็นแรงกระทำบนโครงสร้างคาน conjugate นะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกก็ต้องวิเคราะห์โครงสร้างนะหา bending moment ให้ได้ คราวนี้เมื่อเราหา bending moment ได้แล้วเนี่ยขั้นถัดมาก็คือมันจะต้องเอา คานจริงเนี่ยนะครับไปเปลี่ยน เป็นคาน conjugate ซะก่อน โดยพิจารณาเงื่อนไขการเปลี่ยน support อย่างที่เราได้ดูกันมาเมื่อกี้นะครับ คราวนี้พอเราสร้างคาน conjugate ได้เนี่ย ขั้นถัดมาก็คือเราจะเอา bending moment เนี่ยมาหารด้วย EI ของแต่ละตำแหน่งนะ bending moment แต่ละตำแหน่งหารด้วย EI ของแต่ละตำแหน่ง และเอาตัวเนี้ย ไปเป็นแรงกระทำบนโครงสร้าง conjugate ถ้าโมเมนต์เป็นบวกนะครับ แรงจะมีทิศชี้ขึ้นนะแรงมันจะเป็นลักษณะของแรงกระจายครับ นะแต่ว่ามันก็อาจจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นสามเหลี่ยมเป็นเส้นโค้งอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับ bending moment นะครับ ถ้าเกิด bending moment เป็นลบ แรงก็จะมีทิศทางชี้ลง เขียนนะครับ อันนี้คือหลักในการที่จะไปเขียนแรงบนโครงสร้างคาน conjugate คราวนี้เมื่อเอาแรงไปกระทำบนโครงสร้างคาน conjugate ได้แล้วนะครับ สุดท้ายเลยก็คือ ตอนนี้เนี่ยอยากจะหาการเสียรูปที่ไหนนะอยากจะหาความชันที่ไหนบนโครงสร้างจริง ให้เราไปวิเคราะห์หาแรงเฉือนนะบนคาน conjugate ที่ตำแหน่งเดียวกันนั้น ถ้าอยากจะหาการโก่งตัวนะครับ ที่ไหนก็แล้วแต่บนโครงสร้างจริง ก็ต้องไปวิเคราะห์หาโมเมนต์ดัดนะครับบนคาน conjugate ส่วนจะวิเคราะห์หาแรงเฉือนยังไง จะวิเคราะห์หาโมเมนต์ดัดยังไงเนี่ย อันนี้ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะครับ ก็คือใช้ความรู้ในการวิเคราะห์โครงสร้างปกติ เพียงแต่ว่าวิเคราะห์กับโครงสร้างที่เป็น conjugate beam